สวัสดีครับนักเรียน เรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์ในคลิปนี้ ครูจะพามาดู สัญญาณหนึ่งซึ่งใช้ควบคุม control valve ของแอร์นะครับ มันไม่ได้ใช้ไฟ 12 โวลต์มาควบคุม แต่มันใช้ ลักษณะของ pulse width modulate เอามาควบคุมนะครับ การตัดต่อการทำงานของคอมแอร์ดูนะครับ วาล์วแอร์ชนิดนี้ ถ้าเราเอา scope มาจากสัญญาณนะครับ มันจะเป็น duty cycle ซึ่งเอามาควบคุมแรงดันน้ำยาแอร์ใน control valve ตัว control valve นะครับ ที่มันอยู่ที่ ตรงก้นคอมเพรสเซอร์ หรือที่ตูดคอมนะครับ มันจะคุม duty ตอนนี้มันคุมอยู่ที่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 20นะครับ แรงเคลื่อนเฉลี่ยที่ 8 โวลต์เองครับ มันไม่ได้คุมโวลต์เป็น 12 โวลต์ที่เราเอาไปจี้กัน ครับตอนนี้ครู ทำการจับสัญญาณที่มันมา ตอนนี้มันแอร์เย็นแล้ว มันตัดการทำงาน รถคันนี้พวกใช้หางหนูตัดต่อแอร์ครับ เอาไปตัดต่อระบบมา ตอนนี้กำลังจะไล่แก้นะครับ ตอนนี้แอร์มันหยุดการทำงานไปแล้วไม่สั่งการ แรงดันน้ำยาแอร์มันก็ พูดง่ายๆว่าถ้าสัญญาณ duty มันไม่มาเกิด มันก็จะไม่ควบคุมคอมแอร์ให้ ครับ ตอนนี้ แรงดันลดลงแล้ว ครับ แล้วก็สัญญาณการควบคุมนะครับ ตอนนี้เริ่มมาแล้วนะ นี่นะครับคือสัญญาณที่ใช้ควบคุม คอมเพรสเซอร์แอร์ครับเป็นชนิดคอมเพรสเซอร์ไม่มีหน้าคัต รถหลายๆรุ่นใช้นะครับไม่มีแค่ในเมอร์ซิเดสรถอะไรก็ช่างที่ใช้ control valve หลักการควบคุมเดียวกันหมดนะครับ ตอนนี้ เมื่อสัญญาณ duty สั่งให้ทำงาน คอมแอร์มันก็จะเริ่มอัดน้ำยา เมื่อมันลด duty ลงน้ำยาก็จะลดลงตาม หรือมันตัดการทำงานไปเลยนะครับ มันก็จะ หยุดการทำงานไปครับ ตอนนี้สัญญาณมาครับ ตัดนะครับ เมื่อเดี๋ยวให้น้องมันทำตัดสัญญาณคือกดปุ่ม AC ไปเลย ไม่ให้ทำงานเลยเห็นไหมสัญญาณไม่มาปั๊บแรงดันมันก็ลด นะ เมื่อแรงดันลดแอร์มันก็ไม่เย็น มันควบคุมอุณหภูมิอย่างนี้ครับ ไม่ได้มีหน้าคัตนะครับ ใช้ duty cycle เพราะฉะนั้น ตัว SCV valve ถ้าเราจะทดสอบ ถ้าเราทดสอบในการจี้ตรงเนี่ย มันจี้ตรงไม่ได้นะครับถ้าจี้ตรงมากๆเดี๋ยวมันจะไหม้เอา เพราะเราเอาไปแช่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 อย่างเงี้ยเอาไฟจี้ก็ได้เกลี่ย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 เอาครับเนี่ยมาแล้วครับสัญญาณมา อันนี้กล่อง ECU ของเครื่องยนต์ส่งมาครับ ส่งเป็น duty มา นะครับ เดี๋ยวตัว SCV ครูไปหามาให้ตัวหนึ่งอยู่ตรงไหนที่ว่าบางคนเรียกว่า SCV หรือ Control Valve หน้าตาอย่างนี้ครับนักเรียนนี่ครับ นี่ ไอตัวเนี้ยนะครับ มันจะอยู่ที่ตูด compressor นะครับ พอมันอยู่ที่ตูด compressor มันก็ทำงานเหมือน SCV นี่แหละปิดเปิดน้ำยา แต่สัญญาณที่มันควบคุมในการปิดเปิดน้ำยาแอร์นั้นนะครับ มันก็ ใช้ ควบคุมแรงดัน ครับตอนนี้ ระบบมันตัดไปแล้ว แรงดันก็ลดลงแอร์ก็โดนควบคุมอุณหภูมิ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย รถคันนี้มีปัญหาอยู่นะครับ ปกติมันจะต้องไม่ตัดเหลือศูนย์อย่างเงี้ย ตอนนี้ครูกำลังจะไล่แก้ เพราะเขาพ่วงรีเลย์ภายนอกมานะครับ เอามาตัด ตอนนี้กำลังจะเอาเข้าระบบเดิมของเขา ตอนนี้กำลังบายพาสเข้าระบบเดิมของเขาอยู่ แค่สายไฟเส้นเดียวที่มา compressor นะครับ ตอนนี้สงสัยพวกเอาหางหนูแหย่ตัดต่อมาครับ ตัดต่อสายเส้นเนี้ยที่มาจากเครื่อง ครับ ก็เลยอาจจะมีปัญหาครับ ตอนนี้เดี๋ยวครูจะเอาเข้าระบบเดิมมา ให้มันควบคุม โดย linear นะครับ ไม่ใช่ตัดต่อ on off อย่างนี้ มันจะยืดหดยืดหดสัญญาณโดยกล่อง ECU มัน ครับ เนี่ยค่ะคือตัว control valve ที่อยู่ตูดแอร์นะครับ ถ้านักเรียนไม่มีตัวสร้างแรงดันที่จะทำการสร้างให้มันทำงาน มันมีเครื่องขายอยู่ครับ แต่เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวครูก็จะหาวิธีการจำลองสัญญาณให้นักเรียนดูว่าสั่งแทน ECU เครื่องยนต์เป็นไง รถคันนี้จะควบคุมด้วยลักษณะ control valve แบบนี้ แต่ปัญหาของรถคันนี้ก็คือว่ามันตัด on off on off นะครับ วงจรพวกวายมาใหม่ เดี๋ยวครูจะเอากลับเข้าที่เดิมตามมาตรฐานของโรงงานผู้ผลิตนะครับ ไม่ให้มัน on off on off แบบนี้ ถ้าลักษณะ on off on off แบบนี้ครูสงสัยเขาไปใช้thermoloom ในการตัดต่อนะครับ พอมันถึงจุดจุดหนึ่งมันก็จะตัดการทำงาน พอถึงจุดหนึ่งมันก็จะต่อการทำงาน โดยเข้าไปตัดต่อวงจรจากคำสั่ง duty จากเครื่องยนต์ เนี่ยเห็นไหมฮะมันจะ on off on off อย่างนี้ ซึ่งปกติจะไม่ใช่อย่างนี้เลยนะครับ ที่มันมาควบคุม compressor มันจะ linear มาตลอดครับหดเข้าหดออกอยู่ นะครับ อันนี้เขาเล่น on off on off เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกัน แต่ตอนนี้เราเจอสาเหตุแล้วว่าการควบคุมทำไมมันผิดพลาด และสัญญาณที่มันปล่อยมามันเป็น duty อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ไฟ 12 โวลต์นะครับ ออกมาแค่ 8 โวลต์เองนะครับ และ duty cycle เป็นคนควบคุมรีวาลเพื่อที่จะควบคุมแรงดันน้ำยาแอร์ครับ รถปัจจุบันนี้เป็นแบบนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ กับ เรียนสำหรับครูสุขสันต์วันนี้เรามาทำแอร์กันครับ เรียนได้ทุกที่ แม้นั่งขี้ก็เรียนได้ครับ